อืม
สวัสดีจ้าทุกคน
ด้วย
จะมาให้ดูฟันพี่ชิเนี่ยพี่ชิดูฟันดิ นี่นี่ ฟันพี่ชิหลุดซี่หนึ่งแล้ว แต่ว่า ฟันไม่ยอมหลุดจ้ะทุกคน ฟันไม่ยอมหลุดแล้วก็ ต้องไปให้หมอเอาออก เพราะว่า ฟันแท้เขาขึ้นแล้วอะไรดูดีๆดิ ฟันแท้ขึ้นแล้วเนี่ย ฟันแท้ขึ้นแล้ว แต่ว่า <laughs> ฟันไม่ยอมหลุด ต้องไปให้คุณหมอเอาออกให้เห็นดิ เอาวางวางวางลงวางลง ไหน ฟันน้ำนมไม่ยอมหลุด แต่ฟันแท้ขึ้นมาแทนที่เรียบร้อยแล้ว
เอาใส่เหมือนเดิม เอาใส่ฟันน้ำนมเหมือนเดิม บอกยาย
ใส่เหมือนเดิมยังไงแล้ว ฟันน้ำนมอ่ะหลุดแล้วฟันแท้ก็จะขึ้นนะดูดิ
ถ้าถ้าถ้าเอาหลุดก็ก็เอา ก็เอากาวอยู่อยู่ในเอาอาไอในปากแล้วก็ใส่ใส่
ไม่ได้กาว กาวเขาไม่
ใส่ฟันน้ำนม
ไม่ได้ฟันน้ำนมไม่ได้เอามาใกล้ๆที่หน่อยดูดิ ฟันฟันแท้ขึ้นจะเท่าฟัน <laughs> อันนี้แล้ว ฟันน้ำนมไม่ยอมหลุดอีกเออนี่เห็นไหมต้องไปให้คุณหมอเอาออกให้ คุณหมอก็มี ฟันห้อยมาให้ด้วย <laughs> อย่างเงี้ยคุณหมอห้อยมาให้อย่างเงี้ย <laughs> เมื่อวานนี้จ้า ใช่ไหมลูก ฟันแท้ขึ้นฟันน้ำนมไม่ยอม